เอาออก
มีสกินกับไม่มีสกิน feeling การยิงมันต่างกัน เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าสกินไม่มีผล
ไม่ต้องผมช่วยผมช่วย
เฮ้ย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 อะไรอะอะไรอะ
อะไรอะ
ฮิวหน่อยฮิวหน่อย
เดี๋ยวพิสูจน์ให้ดู
ถือปืนได้
ส่วนเรื่อง timing มันก็สำคัญ แต่ขนาดเราเห็นมันก่อนยิงเราตายได้เลย
สวยพี่สวยสวยพี่เฮ้ยพี่
ทำไมมันถึงยิงยากขนาดนี้นะเนี่ย
เฮ้ยพี่เขาเล่นปิด
โอ้ยบ้า
ลุ้นกันยกตี้ไปเลย
ไอ้ปืนดำๆนี่ออกไปเลยจะใช้ skin ดีกว่าเออนั่นแหละ
อ้าวแล้วทิ้งวีเลย
มาดูเวลามีสกินกันหน่อยสิ
ไปไม่ด่าวะเนี่ย
ไม่ตรงเนี้ยตอนแรก
ความรู้สึกความมั่นใจในการยิงมันเพิ่มขึ้น
ยาตีนะ
โอ้โห นี่ขนกันมาทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ จะเอายังไงดีเนี่ย
โอ้ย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 ถึงไปเปล่ามึงตายกู
ถึงตรงนี้แล้วคิดจะเติมเกมกันหรือยัง
มาตีใส่หน้า
FC RONAN
รับไป
That was their best. Pathetic.